ใครจะไปคิดว่าข้าวแต๋นชิ้นเล็กๆ จะทำให้เราเจอบางเรื่องราวที่คาดไม่ถึง
ที่นี่สถานี เชียงใหม่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระ
เพื่อน อาดันเนี่ยมารถไฟซะด้วย
ก็บรรยากาศมันดี
เออนี่เพื่อนเราแทนนาที
เรียกแทนเฉยๆก็ได้ครับ
ส่วนนี้ก็น้ำ ชื่อมีความหมายเหมือนกันเลยอะแทนนาทีกับน้ำ
ผมลิขิตหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
ตบก็แรงเลย
ส่วนนี้โยแล้วก็ไต้ฝุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่เปล่า
ขอร้านเด็ด
ได้เดี๋ยว
มาถึงก็กินเลยนะ
ๆ ก็แน่นอนอยู่แล้วเรื่องนี้ไว้ใจโยได้เลย
ขึ้นรถ
อุ้ยร้านนี้คนเยอะมากเลยอะ
มาครั้งแรกขอเช็คอินหน่อยละกัน
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
เฮ้ย ขอบคุณครับ
เอ้า อุ้ยป้าเปื้อนมาแอลกับค่ะ
ใช่ดี
นี่มาจากที่ไหนกันค่ะ
กรุงเทพเจ้า ไปแอลด้วยกันปะเจ้า
ขอไปทำงานก่อน เจอกันค่ะ
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
เพื่อนสวยเหรอ
อร่อย
เบาเบาเบาได้เบา
ได้เหรอ
ไปเที่ยวกันเถอะ แทน
เอาทุกคน
ไปเที่ยวกัน ไป
ขึ้นก่อนเลย ขอบคุณครับ
ครับ
ไป
โอเค
ทำสบายนะครับ
Let's go.
โอเค ไป
จอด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 ตรงนี้สวย
โดดลงไปนะ
ถ่ายรูปกัน 1 2 3
เย้
ตาตะอี
ตรงนั้นสวยตรงนั้นสวย
นี่ทุกคนรู้หรือเปล่าครับ ว่าตรงนี้กำลังจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่คนมาถ่ายรูปพักผ่อนกัน
เออ แล้วเนี่ยรู้ปะพื้นที่ตรงเนี้ยนะ ยังเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ด้วยนะ เวลาที่เชียงใหม่แล้งๆอ่ะเขาก็ส่งน้ำตรงเนี้ยแหละเข้าไปช่วย แล้วที่มันสวยแบบเนี้ยนะ ก็เพราะว่ามีหน่วยงานต่างๆอ่ะเข้ามาช่วยกันปรับปรุงพื้นที่สเนียบเลยอ่ะ
เชื่อแล้วจ้าว่าเป็นคนเชียงใหม่จริงๆอ่ะ
แน่นอน
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเซลฟี่กันหน่อยไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เหมยเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
นี่รู้จักกันด้วยเหรอ
อ๋อใช่ครับ อันนี้เหมยหลานเราเอง
สวัสดีค่ะ
นี่น้องออน เหมยเป็นมัคคุเทศก์อาสาอยู่ที่นี่อ่ะ ก็เลยมาพาทุกคนเที่ยวเลย โอ้ยไป ฝากเพื่อนพี่ด้วยนะ
โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ
น้ำตกนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะคะพี่ๆ แต่ยังเป็นถึงแหล่งต้นน้ำของคลองในเมืองเชียงใหม่ และเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งมีโครงการฟื้นฟูป่าคลองแม่ข่าเฉลิมพระเกียรติ และยังมีพี่ๆหลากหลายหน่วยงานมาช่วยกันสร้างฝายทำให้น้ำไหลลงไปในเมืองสะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
และเมื่อก่อนนะคะ พวกหนูก็คิดว่าชาวเขาชาวดอยอย่างพวกหนูเนี่ยจะไม่มีใครสนใจเลยค่ะ แต่พอมีโครงการนี้ขึ้นมาทำให้พวกหนูรู้เลยว่าในหลวงนั้นไม่เคยทอดทิ้งพวกหนูเลยค่ะ
จริงนะ เราไม่ได้ขึ้นมาที่นี่นานแล้วอ่ะ แต่ขึ้นมาครั้งนี้ใจฟูมากเลย
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเหมย ฝากสวัสดีป้าสยาด้วยนะลูก ที่ต่อไปสนุกกว่านี้แน่นอน
ที่ไหนอ่ะ
ตามจานไกด์มาทุกคน
อะไร
มันมีเรื่องหนึ่ง สมัยอยู่ปีหนึ่งอ่ะที่มช.มันจะมีประเพณีประเพณีหนึ่งที่คือต้องเดินจากข้างล่างเขาอ่ะขึ้นมาบนดอย มันเรียกว่าอะไรนะ
ลูกช้างขึ้นดอย
ลูกช้างขึ้นดอยแล้วคือต้องเดินขึ้นแบบโอ้โหเหนื่อยมากขึ้นไปบนดอยอย่าให้ดูน้อง เนี่ยมันเดินแบบเนี้ย
เหนื่อย
คือเดินหอบแหกๆเลยนะ แต่มีคนนึงคือแบบเหนื่อยแบบ ลิ้นแทบแตะพื้นอ่ะ
ใครวะ
ขาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูป
อย่าบอกนะ
เนี่ยนี่แหละ
ไหนดูไหน
โชว์เชียงใหม่ซาว
โอ้โห มือไวไปนะ
สาวๆมาเล่นให้ดูหน่อย
Ready and gentlemen
แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหัวใจมันเป็นเธอใดเต้นแหงตาตา ไอ้ก้อยมองลาพอลาและมองน้องไปกันใหญ่กับเปิ้ลอาพักป่าใดตัวเกิดจะได้บ่ฮู้
เฮ้ยน้ำ เราว่าน้ำอ่ะมีอะไรขายแทนนะเว้ย
อะไรอะ อะไรหรอ
ไม่บอกอ่ะ
เอา
เพื่อนเล่นอยู่ ฟัง
ไปฟังกำคนอื่นว่าจะอันจะอีกถ้าอยากคือดีตัวน้องนี้ต้องลองดู
ไปมาแล้วค่ะ
กินกาแฟปะ ระวังร้อนนะ
โอเคขอบคุณค่ะ ข้าวแตน ของโปรดเราเลย
จริงเหรอ ลองกินกับกาแฟดู
อืม อุ้ยเข้ากันมากเลยอ่ะ อืมแทนชอบกาแฟเหรอ
อือฮึ เราอยากมีร้านกาแฟตั้งแต่เด็กแล้วอะ แต่ไม่คิดเลยนะว่าจะได้เปิดที่บ้าน
แล้ว นี่ทำร้านคนเดียวเลยเหรอ
จริงๆเราทำกับผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อะไรอ่ะสายตาสั้นอะมองไม่เห็นเลย
ร้านนี้ไม่ใช่แทนคาเฟ่ใช่ปะ
คิดถึงมากเลย
คิดถึงเหมือนกัน
เหนื่อยไหมเนี่ย
นิดหน่อย ไม่ธรรมดา
หนูอยากจะขอบคุณพระองค์ที่ให้แนวทางในการพัฒนาแม่น้ำลำคลอง
ทรงห่วงใยแล้วก็ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คือมันน่าแอวอ่ะน่าดูน่าไปถ่ายรูปน่าไปเดินเล่นขอบคุณครับขอบคุณในหลวงเนาะที่เปิ้ลมีเมตตา
อ๋ออยากจะพูดว่าอ๋อในหลวงจะมาทำให้น้ำไม่คาแล้วก็ถนนอย่างเงี้ยว่าขอบคุณยีขอบคุณมากเลย
หนูจะบอกว่าขอบพระคุณที่เปลี่ยนชีวิต เล็กๆที่พระองค์บ่เคยมองข้ามทุกคนที่นี่ ดีขึ้นว่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตณขนาดนี้เจ้า